กระจกข้าง กรอนพวกนี้ก็คือแท้หมดเลยยกมาทั้งบานเลยฮะ
อ๋อประตูแท้เลย
แล้วก็พวกแผงคอนโซล
ครับ
จะยกมาใส่เกือบหมดแล้วก็แผงคอนโซลกลาง
ครับ ครับ
ยกมาใส่หมดเบาะ
อันนี้คือแท้หมดเลยถูกไหมพี่ใช่
ใช่พวกนี้คือแท้หมดเลย
เบ็ดเสร็จดีกว่าพี่แฟรงค์ตั้งแต่ทำมา ปัจจุบันราคาประมาณเท่าไหร่แล้วนะพี่
ก็น่าจะเฉียด2 ล้านนะครับ
โอ้โห แต่ว่าก็ยังไม่หยุดถูกไหมพี่ก็ทำไปเรื่อยๆเนาะ
<laughs> ใช่ใช่ก็ยังไม่หยุดก็เรื่อยๆครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม ball vck นะครับวันนี้เราจะพาทุกคนไปชมเจ้า Cefiro แปลง GTR R35 นั้นเพื่อนนี่เลย นี่เป็นไงเหมือนไหม ตอนแรกผมเห็นครั้งแรกแบบโอ้โหคิดว่า R35 คันจริงนะเพื่อนแต่ว่าคันนี้เป็น Cefiro นั้นเพื่อนคันนี้ก็500 ม้านะเดี๋ยวเรารีวิวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปลองนั่งสัก2เกียร์แล้วกันเนาะมาดูซิว่า feeling จะดึงแค่ไหนนะเพื่อนแต่โดยรวมนี่คือแบบเหมือนมากเนี่ย ดูดิเดี๋ยวเราไปดูนะ ว่าคันนี้ทางเจ้าของรถเขาทำอะไรไปบ้างนั้นเพื่อนนี่ไง เหมือนจัดเลยเอาง่ายๆเลยคือฝากระโปรงไฟหน้าเบิกแท้นั้นเพื่อนอะไรที่มันเบิกแท้ได้เจ้าของเขาก็จะเบิกใส่แท้นะเนี่ยพวกประตูกระจกข้างอะไรพวกนี้ก็คือแท้นั้นเพื่อนเดี๋ยวให้ดูภายในนิดนึงนะ นี่ภายใน เป็นไงภายในพวกปุ่มอะไรทุกเนี้ยก็คือเป็นของ GTR หมดเลยนะเพื่อนเป็นไงเหมือนไหมเหมือนกริปนี่เดี๋ยวให้ดูด้านหลัง นี่ด้านหลังเป็นไง ทุกอย่างเหมือน R35 หมดเลยเพื่อนโอเคใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยถ้าพร้อมแล้วเราไปชมคลิปนี้กันแล้วผมไป
ก่อนจะไปชมคลิปก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนจาก SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ รถมือสองมากกว่า 4,000 คันต่อเดือน ซื้อไปใช้ก็ได้ ซื้อไปขายก็ดี ซื้อรถมือสองต้องนึกถึงสยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้
ไปครับทุกคนไปชมเจ้า Cefiro แปลง R35 แล้วผมไปหาทางเจ้าของรถเลยพี่แฟรงค์สวัสดีคร
สวัสดีคัรับผม
บสวัสดีครับวันนี้ขออนุญาตมาชม R35 พี่แฟรงค์หน่อยนะพี่
ได้ครับ
เดี๋ยวพี่แฟรงค์แนะนำหน่อยคันนี้เป็นรถรุ่นอะไรนะพี่แฟรงค์
คันนี้เดิมทีเป็นNissan Cefiro A31 ครับ
ครับผมคันนี้เราก็แปลงเป็น35ทั้งคันเลยถูกไหมพี่
ใช่ครับ
ครับผมอันนี้ถามนิดนึงพี่แฟรงค์ระยะเวลานานไหมพี่กว่าจะได้สภาพเนี่ยพี่แฟรงค์
กว่าจะขึ้นเป็นรูปเป็นร่าง35ก็น่าจะประมาณ ปีหนึ่งปีครึ่งได้อะฮะ
โอ้ปีกว่าเลยเหรอพี่กว่าจะได้ทรงนี้
ใช่ใช่กว่าจะเริ่มเป็นรูปเป็นทรงแล้วก็เก็บรายละเอียดก็เก็บมาก็อีกนานนะฮะ
ครับผมอันนี้ถามนิดนึงพี่แฟรงค์อย่าง Cefiro มาเป็น35เนี้ยเราต้องดัดแปลงตัวรถเยอะไหมพี่
ก็เยอะอะฮะหลักๆก็คือเราต้องหั่นหน้าหั่นท้ายแล้วก็หั่นหลังคาฮะ
อ๋อเอาง่ายๆเลยคือมันคือโครง Cefiro แต่ว่าพวกอะไรต่างๆเราก็ถอด35มาใส่ถูกไหมพี่
ใช่ใช่ใช่
อ๋อโอเค
โดยที่ไม่ได้ ตัดต่อไอ้ตัวถัง A31 นะฮะพูดง่ายคือเรา
ครับผมแต่ว่ายังเป็นโครง Cefiro อยู่ถูกไหมพี่
ใช่ก็คือพูดง่ายเราไม่ได้หั่นหน้าหั่นท้าย หั่นกลางมาประกอบอะฮะ
ครับผมครับผมเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้านั้นเพื่อนว่าคันนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวรบกวนพี่แฟรงค์พาดูตั้งแต่ด้านหน้าหน่อยพี่ว่ามีทำอะไรบ้างพี่แฟรงค์
ด้านหน้าก็เริ่มต้นก็จะมีฝาโปรง
ครับ
ใช้ฝาโปรงแท้ฮะ
อ๋อนี่คือแท้เลย
เพื่อ ใช่เพื่อตั้ง center
ครับผม
แล้วก็พวกไฟหน้าก็แท้เป็นตัวไฟหน้าตัวปีแรกตัวปี 09
ครับ อ๋อตัว09ปีแรกเลยครับผม
ใช่ฮะ
แล้วอย่างกันชนหน้าพี่แฟรงค์
กันชนหน้าก็เป็นงานไฟเบอร์ครับ
ของงานไฟเบอร์
ก็จะมีลิ้นหน้านี่ใช้ของแท้ครับ
อ๋อลิ้นหน้าเป็นของแท้อ๋อคืออะไรที่เราสามารถใส่ของแท้ได้เราก็จะใส่ถูกไหมพี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ก็จะพยายามใส่ดังนั้นก็คือมันก็เก็บเรื่อยๆฮะ
ครับผม ครับ
ครับผม
ครับผมอย่างพวกฝากระโปรงไฟหน้าอย่างเงี้ยเราต้องแปลงตัวรถเยอะไหมพี่
เยอะครับ ก็คือเราก็ต้องสร้างจุดยึดใหม่
ครับ
เพราะว่าตำแหน่งฝามัน ไม่ตรงกับ A31 นะครับ
ครับผมอ๋อ
ก็ต้องมาสร้างกัน ใช่
ครับทุกคนเรามาดูด้านหน้าใกล้นี่อันนี้ฝากระโปรงนะผมไล่ก่อนนี่อันนี้เป็นฝาแท้ R35 นะเพื่อนโหสุดยอดแล้วก็ไฟหน้านะ นี่ไฟหน้าเป็นตัว09ตัวแรกเลยนะทุกคนแล้วก็จะเป็นกันชนหน้าอันนี้เป็นงานสร้างหมดเลยนะทุกคนนี่แล้วก็จะมีลิ้นหน้าเนาะลิ้นหน้านี้คือเป็นของแท้นะเพื่อนประมาณนี้นะครับเดี๋ยวห้องเครื่องค่อยมาดูกันนะเพื่อนว่าคันนี้มีทำอะไรบ้างแล้วอย่างสีคันนี้พี่แฟรงค์
สีที่เห็นอยู่อันนี้เป็นสี wrap สติกเกอร์ฮะสีเหลืองแต่เดิมทีมันจะเป็นสีเทา
ครับ
GTR ครับ
อ๋อคือตรงสเปคเขาเลยถูกไหมพี่
ใช่ใช่ตรงสเปค
โอเคเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างนิดนึงพี่แฟรงค์อย่างชุดหน้าจบแล้วอย่างด้านข้างเรามีทำอะไรบ้างเนี่ยพี่ R35
ด้านข้างก็เก็บรายละเอียดให้เหมือนนะฮะ
ครับ
ก็จะมีพวกตราพวกคีบพวกนี้ก็จะใช้ของแท้
อ๋อเบิกแท้เลยครับผมแล้วอย่างแก้มรถอะพี่
ใช่เบิกแท้มาใส่ แก้มรถนี้จะเป็นไฟเบอร์ครับ
อ๋อเป็นงานไฟเบอร์
ใช่เป็นแก้มไฟเบอร์
โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูล้อนิดนึงพี่อย่างคันนี้ใส่ล้อตัวไหนเนี่ยพี่แฟรงค์
คันนี้ใส่ล้อ custom ครับของ Tuner Force
ครับผม ครับผม
ก็คือจะสั่งตัดพิเศษสำหรับคันนี้
ครับ
สั่ง
เป็น20เลยถูกไหมพี่
ใช่เป็นขอบ20กว้าง10นิ้ว
ครับ
ออฟลบประมาณ36
โอ้ออฟ-36เลยนะเพื่อน
36
ครับผมแล้วอย่างซีรีส์ยางอ่ะพี่แฟรงค์
ที่นี่ยางใช้ยาง275 30 20ครับ
หน้าหลังเลยถูกไหมพี่หน้าหลังเลยอ่ะทุกคนเรามาดูล้อไกลเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นล้อของจูเนอร์เลยถูกไหมพี่
ใช่หน้าหลังเลยฮะ ใช่ครับเป็นล้อของจูเนอร์
ครับผมหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยได้ยินนั้นเพื่อนก็คือจูเนอร์ก็รับสั่งตัดล้อด้วยถูกไหมพี่
ใช่ครับแล้ว
อันนี้เป็นล้อ2ชิ้นด้วยนะเพื่อนโอเคสำหรับใครสนใจแล้วกันเนาะก็ลองมาดูได้แล้วก็มาสั่งกันได้นะเพื่อนแล้วอย่างเบรกอะพี่แฟรงค์
เบรกก็เป็น Brembo GT6 ครับ
อ๋อเป็น GT6 ครับผมขนาดจานอะพี่แฟรงค์
6 pot จานถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ360 380ครับ
อ๋อโอเคโอเคครับผมแล้วอย่างช่วงล่างคันนี้พี่แฟรงค์ทำอะไรบ้าง
ช่วงล่างก็ ก็ยังยึดใช้เป็นแพรหน้าหลังของ Cefiro อยู่
ครับผม
แต่ว่าก็คือเราก็ใส่พวกแขนปรับที่ปรับมุมองศาได้ของจูเนอร์เข้าไป
ครับผม
เพื่อที่จะปรับตั้งมุมองศาล้อให้มันตรงกับซุ้ม
ครับผม
เพราะว่า35ฐานล้อมันจะยาวกว่า Cefiro ฮะ
ครับ
เราก็อาศัยแขนปรับ custom ขึ้นมาเพื่อดึงให้ฐานล้อมันยาวขึ้น
ครับผม
ครับ
อ๋อโอเคอ่ะเรื่องช่วงล่างล้อเบรกยางโช้คจบแล้วเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างต่อพี่แฟรงค์ อย่างด้านข้างกระจกมองข้างอันนี้ก็คือเบิก35ถูกไหมพี่
ใช่ครับในส่วนของประตู กระจกข้างกรอนพวกนี้ก็คือแท้หมดเลยยกมาทั้งบานเลยฮะ
อ๋อประตูแท้เลยโหสุดยอดและอย่างตัวกระจกหน้าพี่
ใช่ กระจกหน้าเป็นงานสั่งตัดฮะ
งานสั่งตัดอ๋อก็คือตัดให้มันเข้ารูปกับคันนี้นั้นเพื่อน
อ่า ใช่ ใช่เข้ารูปใช่ฮะ
ครับผมแล้วอย่างหลังคาพี่แฟรงค์
หลังคาก็เป็นไฟเบอร์ฮะ
อ๋อหลังคาเป็นไฟก็คือเรารื้อออกเลยถูกไหมพี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
รื้อตัว Cefiro ออกเลยเพื่อเอาง่ายเลยคือคันนี้มันมีแต่โครงนั้นเพื่อนแต่ว่าเราก็พยายาม เอาพวก35มาใส่นั้นเพื่อนโอ้โหแล้วก็กระจกมองข้างนี้คือเป็นตัดหมดเลยถูกไหมพี่
อันนี้แท้ฮะ
อ๋อนี่แท้เลย
อันนี้ยกมาทั้งบานเลยอันนี้สั่งตัด
อ๋อ
หู
คือตัวนี้ตัดโอเคแต่ว่าชิ้นนี้ก็คือประตูกระจกทุกอย่างก็คือยก35มาหมดเลยนะเพื่อน
ใช่ ใช่สั่งตัด ใช่แท้ดันกรอนยันพวกนี้
ครับผมครับผมทุกคนเรามาดูล้อหลังนี่ อย่างล้อด้านหลังเบรกอย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรนะพี่แฟรงค์
อืม ผมว่าไม่มั่นใจฮะแต่ มันจะเป็นเบรก custom ไว้ใส่พวกรถแข่ง
ครับ
ที่ต้องการไล่เบาเช่นพวกรถ
อ๋อ ครับผม
drag รถ drift อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับผม
ใช่ซึ่งมันจะบางมาก
ครับผม
อ่า
อ๋อจานคือเขาจะบางมากเลยเพื่อน
ใช่ใช่เหมือนพวก
ครับผมเขาจะมีเบรก2ตัวเหรอพี่
ใช่ครับก็คืออันนึงเป็นเบรกเท้าอันนึงเป็นเบรกมือฮะ
ใช่ไหม อ๋อ
คันนี้มีเบรกมือไว้สำหรับdrift ด้วย
โอเคโอเค
ใช่
ช่วงด้านหลังประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูชุดท้ายนิดนึงนะเพื่อนว่าจะเหมือนแค่ไหน อย่างชุดท้ายก็คือ35หมดเลยถูกไหมพี่แฟรงค์
ชุดท้ายก็จะมีไฟหน้าไฟท้ายฮะไฟท้ายแท้
ครับผม
ก็ น่าจะมีอยู่แค่นี้แหละฮะที่แท้ที่เหลือคืองานไฟเบอร์เลยฮะ
งานไฟเบอร์หมดเลย
ติดไฟเบอร์ฝาไฟเบอร์กันชนหลังไฟเบอร์
ก็คือสร้างขึ้นหมดถูกไหมพี่
ใช่สร้างขึ้นหมดเลยฮะ
ครับผมกันชนท้ายทุกอย่างงานสร้างหมดเลยนะเพื่อนก็คือเป็นทรง R35 เลยและอย่างท่อคันนี้เราเดินไงพี่แฟรงค์
ท่อปลายรู้สึกจะ4 นิ้วอะฮะแล้วก็เส้นผ่าศูนย์กลางจะอยู่ประมาณ3 นิ้วฮะ
ครับผม
ใช่ฮะ3 นิ้ว ยาวถึงตรงแถว header เลยฮะ
ครับผม
แล้วก็จะมี หม้อพักแล้วก็วาล์วเปิดปิดเพื่อเปิดปิดเสียงได้ว่าจะดังจะเบา
ครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูภายในนิดนึงพี่แฟรงค์เพื่อนเดี๋ยวเรามาดูภายในนิดนึงนี่วิธีเปิดประตู โหประตู35เลยเพื่อนนี่เรามาดูภายใน อย่างภายในพี่แฟรงค์ทำอะไรบ้างเอ่ย
ภายในก็ ก็จะมียกพวงมาลัย35มาใส่
ครับ
แล้วก็พวกแผงคอนโซล
ครับ
จะยกมาใส่เกือบหมดแล้วก็แผงคอนโซลกลาง
ครับ ครับ
ยกมาใส่หมดเบาะ
อันนี้คือแท้หมดเลยถูกไหมพี่ใช่
ใช่พวกนี้คือแท้หมดเลยแล้วก็เบาะก็ใช้เป็นเบาะไอ้
แท้หมดเลย
Japan by Japan
ครับผม
Stadia
ครับผม
ครับ
ทุกคนผมไปดูคอนโซลกลางนะนี่ ก็คือพวกปุ่มสวิตช์ตรงนี้อยากจะบอกว่าเบิกแท้หมดเลยถูกไหมพี่
ใช่ใช่
ครับผมแต่ว่าก็ไม่ได้ใช้งานนะพี่เนาะไม่ได้ใช้งาน
ใช่ใช้งานไม่ได้ใช่ฮะแล้วก็จะมีแค่ในส่วนของปุ่มเราเพิ่มเติมมาเพื่อเปิดปิดแอร์
ครับผม อ๋ออันนี้อย่างเดียวเลยเปิดปิดแอร์
อ่า ใช่ พวกนี้ก็ยังเก็บรายละเอียดไม่หมดนะฮะยังไม่ได้เอามาใส่อ่า
ครับ ครับผมพวงมาลัยนี้คือเบิกแท้เลยนะเพื่อน
ใช่เบิกแท้มาเลย
ครับผมแต่ว่าไม่ได้มีตัว paddle shift มาเนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่ไม่ได้มีแบบตัว paddle shift มา
ครับผม
และส่วนของหน้าจอไมค์ก็จริงๆก็มีแท้แต่ว่า ยังหาวิธีต่อให้มัน
ครับ
ขึ้นใช้งานไม่ได้ก็เลยใส่เป็นจอ
ครับผม
AIM ไปก่อน
ครับผมอ๋ออันนี้ก็คือเป็นเกียร์ธรรมดานะเพื่อน
ครับ ใช่ครับเป็นเกียร์ธรรมดา
เกียร์ธรรมดาประมาณนี้แผงประตูเนี่ยผมไม่ดูเพื่อนก็คือ35เลยถูกป่ะพี่
ใช่ฮะก็คือยกมาทั้งบ้านเลยฮะ
นี่แผงประตู35หมดเลยนะเพื่อนลำโพงโบสด้วยนะ
<laughs>
สครับตรงนี้ก็คือเป็นของ GTR R35 นั้นเพื่อนโอเค
ใช่
นี่นะผมไม่ดูไอ้ตรงนี้คือเราก็เบิก35ถูกป่ะพี่
ตรงกรอนใช่ครับเปิด35 เพื่อเข้ากับประตู
ใช่ไหมใช่ ก็คือตัวเนี้ย ก็คือเบิก35ไปเลยเพื่อนด้านหลังก็จะแบบตีโลบงโลบานะเนี่ยผมไม่ดูด้านหลังคาเนี่ยเห็นไหมด้านหลังคาเขาเนี่ย นี่ประมาณนี้
ใช่ครับมันก็จะเป็นงานไฟเบอร์
ครับผมครับผมโอเค
แล้วก็เป็นเฟรม เหล็ก
ประมาณนี้ได้เลยพี่แฟรงค์เดี๋ยวผมขอดูเครื่องยนต์นิดนึงพี่
ได้ครับ
เพื่อนเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์ เจ้า Cefiro นิดนึงนะว่าจะมีอะไรบ้างแต่เอาจริงนะ เห็นครั้งแรกผมคิดว่า R35 จริงๆนะเพื่อนเนี่ยเห็นปะ ดูไกลๆอ่ะเหมือนมาก เดี๋ยวเรามาดูเครื่องนิดนึงนะเพื่อนว่าจะทำอะไรบ้าง อย่างเครื่องคันนี้พี่แฟรงค์ทำอะไรบ้างเนี่ยพี่
เครื่องก็ วางเครื่อง RB26 ครับ
RB26 นะพี่เนาะ ครับผม
เป็น RB26 จากตัวไอ้ GTR R32 ฮะ
ครับผม
ก็มีเซ็ตโบเดียวฮะ
ครับ
GT 35นะฮะ wastegate ไทโอ พวกหัวฉีดพัน
ครับ
intake อะไรประมาณเนี้ยฮะ
ครับผม อันนี้ก็จะเป็นค้ำคัตโก้นั้นเพื่อนค้ำหน้าประมาณนี้คันนี้กี่แรงม้าเนี่ยพี่แฟรงค์
อันนี้500แรงมาครับ
500แรงม้า boost อีกเท่าไหร่อะพี่
ก็ boost อยู่น่าจะประมาณ บาร์2บาร์ 3 ประมาณเนี้ยครับ
บาร์สอง ครับผมครับผม
ใช่ก็เป็น step street use
ครับผมก็คือคันนี้เป็นรถขับใช้งานเลยถูกไหมพี่
ใช่ครับขับเล่นอะไรเงี้ยฮะขับไป meeting หรือว่าขับไปงานโชว์หรือพวกงาน
ครับผม
พวกงานถ่ายหนังถ่ายโฆษณาก็รับเหมือนกันฮะ
ครับ ครับผมอนาคตมีทำอะไรอีกไหมที่พี่แฟรงค์เอาจริงพี่แฟรงค์ทำตั้งแต่ ปีกว่าแล้วถูกไหมพี่ณปัจจุบันพี่แฟรงค์ก็ยังทำอยู่ถูกไหมพี่
ใช่ใช่ก็คือนับตั้งแต่ที่เริ่มต้นมาก็น่าจะ3-4 ปีได้มั้งฮะ
โหก็ทำมาเรื่อยๆเลยพี่
นานนะใช่ทำมาเรื่อยๆ
ครับผมก็คือเราเก็บนู่นเก็บนี่มาเรื่อยๆถูกไหมพี่ใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่เพราะอย่างที่เห็นรายละเอียดมันก็ยังขาดอยู่บ้างเล็กน้อย
ครับผมณปัจจุบันต้องเก็บอะไรเพิ่มอีกเนี่ยพี่
ก็มีส่วนของภายในส่วนของด้านหลังก็คือยังไม่ได้เริ่มเลย
ครับผม
ใช่มีพวก แผง แผงหลังเบาะหลังอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ ครับผมคันนี้ก็กล่องลิงก์ถูกไหมพี่
ไม่ได้เก็บ ใช่ครับอันนี้กล่องลิงก์
คันนี้กล่องลิงก์
พ่วงด้วยแลมด้าของโมเทค
ครับผมแล้วอย่างความร้อนอ่ะพี่
ความร้อนก็ปกติฮะเราใช้หม้อน้ำค่อนข้างไซส์ใหญ่อยู่ของบางมด
อ๋อครับผม
แล้วก็เป็นพัดลมไฟฟ้าคู่
ครับผม
แล้วก็เปิดตาม step เลย
ครับผมความร้อนน่าจะอยู่ประมาณ rate 80ถูกไหมพี่ใช่ไหม
ใช่ 80 90ปกติเลยฮะ
ครับผมโอเคคันนี้ก็เน้นใช้งานเลยนะเพื่อนประมาณนี้เบ็ดเสร็จดีกว่าพี่แฟรงค์ตั้งแต่ทำมา
ค่อนข้างดี
ปัจจุบันราคาประมาณเท่าไหร่แล้วนะพี่
ก็น่าจะเฉียด2 ล้านนะครับ
โอ้โห แต่ว่าก็ยังไม่หยุดถูกไหมพี่ก็ทำไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่ใช่ก็ยังไม่หยุดก็เรื่อยๆครับ
ครับผมโอเคได้เลยพี่แฟรงค์ตอนนี้ Tuner Concept มีโช้ค ใส่สำหรับรถรุ่นอะไรได้บ้างอะพี่
ก็จริงๆก็มีเกือบทุกรุ่นนะฮะที่เป็นรถเก๋ง
อ่าครับผม อ่าครับผม
ไล่ตั้งแต่ไซส์เล็กอีโคคาร์รถกลางรถใหญ่ รถยันพวกรถยุโรป BM ซีรีส์3ซีรีส์ 5ก็
อ่าครับผม
มีหมดครับ
ได้ข่าวว่า M3 ตัว G80 ก็ใส่ได้ด้วยถูกไหมพี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ก็มีทำนะครับเราก็มีทำยันพวกซุปเปอร์คาร์ก็มีพวก
อ๋อ ซูเปอร์คาร์ก็มีด้วย
รถไฟฟ้าก็มีใช่ก็มีครอบคลุม
อ๋ออันนี้ผมส่วนตัวผมเพิ่งรู้นะเนี่ยพี่ก็คือเอาง่ายเลยคือทำเกือบทุกรุ่นเลยถูกไหมพี่แฟรงค์
ใช่ใช่ทำเกือบทุกรุ่นแล้วก็เรามีทำตัวรุ่นใหม่ซึ่งจะเป็นรุ่นราคาเบาๆเริ่มต้นก็เริ่มต้นอยู่ตอนนี้ก็อยู่แค่ประมาณ17,000กว่าเองครับ
อ่าครับผม อ๋อครับผมแต่ส่วนใหญ่จะส่งออกนอกถูกไหมพี่ใช่ไหม
ใช่ ก็มีบางส่วนครับใช่
อ่าครับผมโอเคได้เลยพี่แฟรงค์ถ้างั้นรบกวนเดี๋ยวพาไปสักสองเกียร์หน่อยนะพี่
ได้ครับผมยินดีครับ
โอเคขอบมากพี่แฟรงค์ขอบมากครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
นี่นั้นเพื่อนเดี๋ยวเราจะพาไปนั่งสักสองเกียร์มาดูซิว่า Cefiro RB26 คันนี้ feel จะเป็นไงนั้นเพื่อนนี่เป็นไง เหมือนไหม โคตรเหมือนเลยเพื่อนเนี่ยเห็นไหม สำหรับใครชอบแนวนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนี่วันนี้ก็หารถแปลกๆให้ดูนั้นเพื่อนโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลองสักสองเกียร์ดีกว่ามาดูซิว่าจะตึงแค่ไหนนั้นเพื่อนไปลุยโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กันข้างในเจ้า Cefiro แล้วนะเพื่อนเดี๋ยวจะไปลองวิ่งให้ดูอย่างคันนี้มันวิ่งขับยากป่ะพี่
ก็นิดหน่อย
ครับผม
เพราะว่าเป็นเกียร์กระปุกแล้วก็คลัตช์สองแผ่นแล้วก็มีพวกเต็ดทูเว
ครับ เพื่อนเดี๋ยวจะมาลองวิ่งให้ดูนิดนึงนะ อันนี้แค่2เกียร์นะเพื่อนสุดยอด แล้วอย่างคันนี้เครื่องเราจะทำอะไรวะพี่แฟง
ก็คงไม่อะทำให้ทนขึ้นแหละแรงขึ้นคงไม่ได้ทำ
ครับผมคือคันนี้โจทย์ไม่ได้ ต้องการทำให้รถขับเร็วถูกไหมพี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ก็คือคันนี้เป็นรถที่แบบแต่งเพื่อมาโชว์ถูกไหมพี่ออกงานถูกไหมพี่
ใช่ใช่ใช่แต่ก็วิ่งได้ดิฟได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคันนี้ก็คือไวดิฟด้วย
ใช่
ครับผมอันนี้ในไทยถือว่าคนขับเยอะไหมพี่ Cefiro ทำ35เนี่ย
ก็น่าจะมีอยู่ ไม่น่าถึง10นะฮะอาจจะสัก5 คันอะไรประมาณนี้แต่ว่าที่แบบทำแบบวิ่งถนนอะไรอย่างเงี้ยน่าจะมีไม่กี่คันอาจจะแค่3
ครับผม
คันรวมคันนี้
อ๋อโอเคโอเคครับผมประมาณนี้วันนี้ขอบมากพี่แฟรงค์ขอบมากครับ นี่นะเพื่อนวันนี้พามาชมแล้วนะเจ้า Cefiro แปลง35นั้นเพื่อนสำหรับใครชอบคลิปแนวนี้นะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ด้วยใครอยากชมรถยี่ห้ออะไรก็คอมเมนต์กันมาเยอะนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย